เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเราก็ตัดสินใจอะไรแปลกๆ แบบพอกลับมาคิดแล้วมันดูไม่ค่อยมีเหตุผลเอาซะเลย
อืม เป็นบ่อยเลยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ จากงานวิจัยในหนังสือ Predictably Irrational ของ Dan Ariely ที่เขาชี้ว่าจริง ๆ มันมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน คอยบงการเรานะคะ เราจะลองมาแกะดูสักสามแนวคิดหลักๆ ที่อธิบายว่าทำไมความไร้เหตุผลของเราเนี่ยมันถึงเกิดซ้ำๆจนแบบคาดเดาได้เลย พร้อมตัวอย่างที่น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ
ครับ คือเป้าหมายจริง ๆ ก็คือ อยากให้เข้าใจกลไกเบื้องหลังความไม่มีเหตุผลพวกนี้แหละครับ พอเรารู้แล้วอาจจะช่วยให้เราแบบเท่าทันความคิดตัวเองมากขึ้นหน่อยในชีวิตประจำวัน
โอเคค่ะ งั้นเริ่มเรื่องแรกกันเลย ความสัมพันธ์เปรียบเทียบหรือ relativity ค่ะ หลักการก็คือ คนเราเนี่ยไม่ค่อยตัดสินคุณค่าอะไรจากตัวมันเองโดดๆ
อืม ใช่ครับ
แต่เราชอบเทียบกับอย่างอื่นมากกว่า ตัวอย่างคลาสสิกที่หนังสือยกมาเลยนะคะ โฆษณาสมัครสมาชิกนิตยสาร The Economist
อ๋อ อันนั้นดังมาก
ใช่ค่ะ มี 3 choice 1. อ่านออนไลน์อย่างเดียว 59 เหรียญ
ครับ
2. รับแต่เล่มอย่างเดียว 125 เหรียญ
ครับ
3. อ่านออนไลน์ด้วยแล้วก็รับเล่มด้วยก็ 125 เหรียญเท่ากัน
อือหือ ราคาเท่ากันเป๊ะเลย
สังเกตไหมคะ choice 2อะค่ะ ที่รับเล่มอย่างเดียว 125 เหรียญ มันดูไม่คุ้มเลยถ้าเทียบกับ choice 3ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใครจะเลือก
นี่แหละค่ะ คือตัวสำคัญเลย การมีอยู่ของมันเนี่ยทำให้ choice 3ที่ราคาเท่ากันแต่ได้ของเยอะกว่า ดูดีขึ้นมาทันทีเลย เขาเรียกกันว่า decoy effect ตัวหลอกล่อนะคะ
อ๋อ ครับครับ คือมันทำให้เราไม่ได้เลือกเพราะอยากได้จริง ๆ เสมอไป แต่เลือกเพราะมันเปรียบเทียบง่ายกว่า พอมีตัวเลือกที่ด้อยกว่าแบบเห็นๆเข้ามาเป็นตัวหลอก
ใช่ค่ะ
ตัวเลือกที่เขาอยากขายจริง ๆ มันก็ดูคุ้มค่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องซื้อของนะ เรื่องเลือกบ้านก็มี
จริงเหรอคะ เป็นยังไงคะ
ก็เช่น มีบ้านโมเดิร์นสวยๆ หลังหนึ่งกับบ้านสไตล์ colonial อีกสองหลัง คล้ายๆกันเลย แต่หลังหนึ่งเนี่ยต้องซ่อมหลังคา
อ๋อค่ะ
คนส่วนใหญ่มักจะเลือกบ้าน colonial หลังที่ไม่ต้องซ่อม เพราะมันเทียบกับหลังที่ต้องซ่อมได้ชัดเจนกว่าไงครับ มันตัดสินใจง่ายกว่า
โห เหมือนโดนป้ายยาง่าย ๆ เลยนะคะเนี่ย ต่อมาเรื่องที่ 2 ค่ะ การยึดติดกับข้อมูลแรกหรือ anchoring อันนี้ก็อึ้งเหมือนกันค่ะ
ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ
เขามีทดลองให้นักศึกษาเขียนเลขท้าย 2 ตัวของบัตรประกันสังคมตัวเองก่อน แล้วค่อยให้ประมูลของเช่น ไวน์หรือคีย์บอร์ดไร้สาย
ครับผม
ผลคือคนที่เลขท้ายสูงกลับยอมจ่ายแพงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ทั้งที่คือเลขนั้นมันไม่เกี่ยวอะไรกับราคาของเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อเลยคือตัวเลขแรกที่เราเจอเนี่ยไม่ว่ามันจะสมเหตุสมผลหรือไม่ก็ตาม มันทำหน้าที่เหมือนสมอเรือนะครับ
สมอเรือ
ครับ ไปตรึงความคิดเราไว้ตรงนั้นเลย แล้วการตัดสินใจเรื่องราคาหลังจากนั้น ก็มักจะวนๆอยู่แถวๆสมอนั้นแหละครับ ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่า coherence arbitrariness
อืม ชื่อยากจัง
ครับ คือถึงจุดเริ่มต้นหรือสมอเนี่ยมันจะดูเหมือนสุ่มๆ มั่วๆ แต่การตัดสินใจต่อๆมาของเรา มันดันสอดคล้องกับไอ้ความมั่วนั้นซะงั้น และที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ พอเราตัดสินใจอะไรไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เรามักจะยึดติดกับการตัดสินใจเดิมของตัวเองในครั้งต่อๆไปด้วย ที่เรียกว่า self herding
อ๋อ เหมือนเดินตามรอยเท้าตัวเอง
ใช่ครับ เหมือนเราตัดสินใจซื้อกาแฟแพงๆ ครั้งแรกได้ ครั้งต่อไปมันก็ง่ายขึ้นที่จะซื้ออีกจนแบบกลายเป็นนิสัยไปเลย
อ้าว กลายเป็นทาสการตลาดซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว แย่เลย มาถึงเรื่องสุดท้ายค่ะ อันนี้พลังทำลายล้างสูงมาก พลังของคำว่า free หรือ zero cost effect
โอ้ อันนี้เจอประจำเลยครับ
นึกภาพตามนะคะ เขาทดลองเสนอขายช็อกโกแลต Lindt ที่แบบอร่อยแพงหน่อย 15 เซนต์กับ Hershey's Kiss ช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาถูกๆ 1 เซนต์
ครับ
คนส่วนใหญ่ประมาณ 73%เลือก Lindt นะคะ ก็สมเหตุสมผลอยู่
ครับ แพงกว่าอร่อยกว่า
แต่พอเขาเปลี่ยนราคาเป็น Lindt 14 เซนต์คือลดไป 1 เซนต์กับ Kiss ฟรีคือลด 1 เซนต์เท่ากัน เชื่อไหมคะว่าคนส่วนใหญ่เกือบ 70%เลยพลิกกลับไปเลือก Kiss ฟรี
โห ทั้งที่ส่วนต่างราคายังเท่าเดิมเป๊ะ คือ 14 เซน
ใช่ค่ะ ส่วนต่างเท่าเดิมเลย
คือคำว่าฟรีนี่มันเหมือนมีเวทมนต์จริง ๆ นะครับ มันไปกระตุ้นอารมณ์เราแรงมาก ทำให้เรารู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรจะเสีย
อ๋อค่ะ
ลืมคิดเรื่องความคุ้มค่าไปเลยไอ้ความกลัวว่าจะขาดทุน fear of loss มันหายไปเลย เพราะของฟรีมันไม่มีข้อเสียไงครับ ผิดกับการเลือกของที่ต้องจ่ายเงิน แม้จะถูกมากๆ มันก็ยังรู้สึกว่ามีความเสี่ยงนิดๆ
จริงด้วยค่ะ
ตัวอย่างชัดๆ ก็ Amazon ตอนเสนอส่งฟรีในหลายประเทศ ยอดขายพุ่งเลย แต่ตอนลองคิดค่าส่งถูกๆ แค่แฟรงค์เดียวที่ฝรั่งเศส ยอดขายกลับไม่ไปไหนเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ จนกระทั่งเปลี่ยนเป็นส่งฟรีเท่านั้นแหละ ยอดขายถึงพุ่งเหมือนประเทศอื่นเลย แสดงว่าศูนย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือปุ่มกดทางอารมณ์เราดีๆ นี่เอง
แสดงว่าคำว่าลดราคาพิเศษก็ยังสู้คำว่าฟรีไม่ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ยากครับ พลังของฟรีมันแรงจริง ๆ
สรุปง่ายๆเลยนะคะ การตัดสินใจของเราเนี่ยมันไม่ได้ตรงไปตรงมามีเหตุผลเสมอไป แต่ความไร้เหตุผลนี่แหละ มันดันมีรูปแบบที่คาดเดาได้ซ่อนอยู่ ทั้งจากอิทธิพลของการเปรียบเทียบ
ครับ การเปรียบเทียบ
การยึดติดกับข้อมูลแรกที่เราเจอหรือ anchoring
สมอเรือนั่นแหละครับ
และก็แรงดึงดูดมหาศาลของคำว่าฟรี
ครับผม ซึ่งพอเราเข้าใจกลไกเหล่านี้ ก็น่าจะช่วยให้เรามองการตัดสินใจของตัวเอง หรือแม้แต่ของคนรอบข้างเปลี่ยนไปได้นะครับ ลองสังเกตดูการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน อาจจะเห็น pattern พวกนี้ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยก็ได้
อืม นั่นสินะคะ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ก็คือ เอ๊ะในเมื่อเรารู้แล้วว่าสมองเรามันมีแนวโน้มจะเออเออแบบนี้ซ้ำๆเนี่ย การรู้ทันมันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าคะ
หรือสุดท้ายแล้วเราก็แค่ต้องยอมรับธรรมชาติความไม่ค่อยมีเหตุผลของตัวเองกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อครับ